ตูแล้วเจอผีนะครับ ไม่เปิดผีแล้วเจอประตู เป็น map Doors map ผีใน Roblox อีกแล้ว แฮะฮะเราเป็นเกมที่เราต้องเปิดประตูแล้วเจอผี อ้าวแล้วผมนั่งทำไมวะเนี่ย แล้วก็แล้วก็เข้าไปเล่น เกมผีกับเขาเลยดีกว่า เย้ map นี้ผมเคยเล่นมาแล้ว ไม่แปลกใจผมจะมีของอะไรเยอะมาก ตรงข้างบนตรงข้างบนขวามือนะครับผม ผมมีของเยอะมากเพราะผมเล่นมาแล้ว แต่ผมไม่ได้อัดคลิปยังไงล่ะแต่วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิป มันจะไม่ซื้ออะไรเนี่ย เป็นก่อนเออ ไหนประตูนี่ประตู ประตูเปิดประตู เจอผี เฮ้อ เปิดอันหนึงก็ได้ เสียงเพลงก็ดังจังเลย อ่าเพื่อนเปิดไขเลย เพื่อนรู้อ่ะ เพื่อนรู้ต้องไปทางไหนอ่ะ เราไม่รู้อ่ะ เพื่อน มันมีผีมาโหมีตู้ด้วย มีตู้แอบด้วย เพื่อนคนนี้น่าจะโปรนะครับเราตามเพื่อนไปให้เพื่อนแบก แต่เขาเน็ตกากมากเลยดู เอ้ยทำไมมืดจัง อ๋อ โอเค ห้องยังมืดเลย มีให้เปิดด้วย เปิดดีแฮป เฮ้ย ทอง โอ้โห ได้มาห้าสิบ ห้าสิบตังค์ เยี่ยมไปเลย มีตังค์ให้เราเก็บด้วย เปิดยากมาก ฮะ นี่ประตู นี่ไงประตูเพื่อน เพื่อน เปิดดิ อือเอาเพื่อน นายมาจากไหนเนี่ย นายถืออะไรมาด้วย <laughs> เขาว่ากันว่าห้องนี้ ห้องที่สิบเอ็ดนั้นจะมีห้องอาถรรพ์ นะฮะ เขาตูด <laughs> เพราะว่าผีจะโผล่มา เออ achievement ค่ะแย่งแย่งตู้เพื่อน เย้เพื่อนทำไมมีแสงอะเพื่อน Fuck มาเพื่อน ไม่เป็นไร อุ้ย มีตัวอะไรตรงนั้น เอออืม Door stuck. Door stuck. โอเค Damn it. เพื่อนนายคือผู้กล้า โอ้โอ้โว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 ้ chill there. Chill there. แล้วเพื่อนก็ตาย ผมคนเดียว เนอะเออเรามากันใหม่ครับผมเอานี่เราเอาเราเข้าใหม่แล้วเราก็เจอเพื่อนแล้ว นะ หวังว่าเราจะไม่ตายนะครับ What the เฮ้ย โอ้โห รอดด้วย รอดด้วย <laughs> ไม่มีตู้หลบ รอดด้วย อยู่ข้างล่าง ก็เทพ เก็บเก็บเก็บของ เก็บตังค์เก็บตังค์ไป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 ว้าวยี่สิบห้าอู้โอเค มาเพื่อนอย่าหยุด ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปด้วยกันเฮ้ย เจอของด้วย อ้าว เพื่อนหยิบไปแล้ว นี่ไงเจอเจอแล้ว โอ้ my god มันมืด ไม่เอา ไม่ไป ต้องจุดเลย จุดจุดจุดไฟ จุดไฟอ้าตัวอะไรนี่ ระวังไอตัวอะไรหนีด้วย เดี๋ยวมันมา ฮะ เกมดีขี้จะละ ฮะ What the fuck มีกระพริบ ไฟกระพริบด้วย มีตาด้วย อื้อหือเยี่ยม Very nice. หาของหาของ หาของหาของ เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย ไม่เข้า ไม่เข้าเตียง เข้าเตียงทำไม เพื่อนเราได้กุญแจแล้วเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน เพื่อน เพื่อน เราได้แจกุลแล้ว ฮัลโหลเพื่อน เอาเพื่อน อือหือ โอ้โห ตา อือหือ ทางวิ่ง มีเสียงเคาะประตูด้วย โอ้โห รอเพื่อนรอเพื่อน เพื่อนมาเร็วๆ เตรียมวิ่ง โควิด มา วู้ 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 ยู ฮึบปึ๊บตึกนู้นตึกนู้น ย่อ ฮึบทางนู้น วิ่ง วิ่ง speedrun ผ่าน ให้ให้หน้าตูด เพื่อนล่ะ เพื่อน อ๋อ รู้ว่าเพื่อนไม่รอด <sighs> เจอกุญแจแล้ว เจอกุญแจแล้วเพื่อน ไม่ต้องหาแล้วเพื่อน เจอแล้วเพื่อน ไขเลยเพื่อน เพื่อนนะไม่ได้จุดอะไปเลย ดูด้วยมันอาจจะมีตัวเอ่อตัวอะไรบางอย่าง มาข้างหลังเรา เฮ้ยเจอสวิตช์เพื่อน เพื่อนเราเจอสวิตช์แล้ว อยู่นู่นเพื่อน เพื่อน อุ้ย เออไปไป ผมเห็นไฟกระพริบ ไม่แต่ไม่มี ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับ อีกแล้ว มืดมืดนี่อีกแล้ว มีแต่ด่านมืดเนาะ โอ้ เพื่อน เพื่อน ประตูบานห้าสิบเพื่อน เพื่อนไปเลย บูช บูช อ่ะ กระดิบกระดิบ เพื่อนถ้ามันมาเราจองตู้นั้นนะเพื่อน วิ่ง วิ่ง มันมาเร็ว มันมาเร็ว ตู้ อยู่บนนู้น ดีมากเพื่อน มันมาแล้ว The fuck ทำไงอะ ทำไงอะ อะไร ทำไง ไม่รู้ ไม่ชี้เอาละเพื่อน เอาละเพื่อนมาเหลือนายคนเดียวแล้วเพื่อน สู้ๆเขาเพื่อน เราตายแล้วเพื่อน เพื่อน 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 เพื่อนระวัง เพื่อน เพื่อนมันมาเพื่อน เพื่อนมันมา มันมาแล้วเพื่อน เพื่อน มันมาแล้ว มันมาแล้วเพื่อน เพื่อน เพื่อน นางเจอไอ้กดกดมันเล่าแน่เลยเพื่อน เอ๊ะมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไอ้ผีบอกเออ เรียบร้อย แตก พอ เดี๋ยวค่อยต่อ part สอง